ครับเรามาอัปเดตกันในช่วงพักกลางวันนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเที่ยงครับ เราอยู่ริมถนน หมายเลขสองสี่ครับ กมที่สองเก้าสี่ครับ เส้นทางปักโคนชัยเดชอุเส้นทางโชคชัยเดชอุดมครับ เรา เอ่อน่าจะอยู่บริเวณแถวๆจังหวัดศรีสะเกษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเห็นป้ายเขาพระวิหารอะไรพวกนี้อยู่ ครับ เราจอดอยู่ริมถนนนะครับ เนื่องจากว่า หาที่พักก็ หาที่จุดพักรถก็ ยังไม่ค่อยได้นะครับ ผ่านมาสองสามปั๊มแล้วเข้าไม่ได้ รถแน่น ตอนนี้เราก็จอดอยู่ริมถนนครับ ถนนหมายเลขสองสี่ ครับ แต่ว่าตลอดทั้งเส้นทางที่วิ่งมานี่ก็ถือว่า ถนน ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยมีหลุมมีร่องอะไรมากมาย ครับ ตอนนี้พ่อครัวกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ครับผม อ่าก็แดดก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ เป็นบางช่วงนะ ครับ เออ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราต้องหาก่อนที่เราจะเข้าพัก อ่าช่วงกลางคืนนะครับ วันนี้เราต้อง เติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟก่อน เพราะว่าจะหมดแล้ว เหลือขีดเดียวขีดสุดท้าย นะครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ริมทุ่งนาริมถนนครับ มีศาลา คาดว่าน่าจะเป็นศาลารอรถโดยสารสาธารณะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพิงขายของ แต่ว่าไม่มีร้านค้านะครับ ร้านเอ่อคนมาขายนี่ไม่มี ครับ นี่ก็เป็นเพิงพัก ครับท่านอาจารย์ยักษ์ก็มายึดสถานที่ตรงนี้ไว้ ให้เรียบร้อย <laughs> เป็นยังไงเนี่ย
สถานที่พักคอยเหรอ
เออสถานที่พักคอย
เออทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไหน
หน้าหน้าตาเป็นหิวข้าวหรืออะไรเนี่ย ข้าวเลย หิวข้าวหิวข้าว ตาบี้เลย ไอ้เก่งหิวข้าวอ่ะ
เออ มันกำลังหิว อันนี้เรามายืมสถานที่ นะครับ ริมทุ่งนา ลมเย็นสบายนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ช่วงพักกลางวันของเรา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับแล้วจะเดินทางต่อช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ โอเค วันนี้จะเป็นแบบว่าค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับ สักห้าโมงเย็นเราก็จะเริ่มหาที่พักกันละ ครับ เราใช้เวลาประมาณน่าจะราวๆสองวัน ครับคงจะถึงกรุงเทพ ครับ โอเค อัปเดตประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ หากมีอะไรน่าสนใจกว่านี้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับ กลับมาอัปเดตกันอีกสักนิดนึงครับ ตอนนี้เราอยู่ริมถนนสายสองสี่ครับ ทางที่จะไปอำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ครับห่างจากตัวอำเภอนี่ประมาณสี่กิโลนะครับ ที่ดูในหลักกิโลนะ เราอยู่ตรงบริเวณ จุดพักรถครับ ทางหลวงสองสี่กมหนึ่งเก้าห้า ครับ อันนี้เราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำอยู่
จะตกนะครับตอนนี้
ใช่ถูกต้อง
ครึ้มครึ้มมาแล้ว
<laughs>
น้ำแรงแป๊บเดียวก็เต็ม
น้ำแรงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็ม ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก็เต็มครับ
<laughs> ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าที่ที่เราจะไปพักมันไม่มีน้ำนะ ก็ ของเราหลังจากนี้มันไม่ได้มีแผนตายตัวแล้วครับ ก็คือถ้าค่ำตรงไหนเราต้องหาจุด ครับ ไปขอ อ่าพื้นที่ในการจอดนอนครับ ตอนนี้ ห้องน้ำห้องท่าอะไรสะอาดดีนะครับ เหมือนว่าเพิ่งจะสร้าง เสร็จใหม่ๆ ครับ พื้นที่ก็ค่อนข้าง กว้างขวางครับ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ ห้องน้ำสะอาดดี ครับ ก็เผื่อว่าที่ที่เราไปจอดมันไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะครับ เราก็เลยต้องใส่ไว้ก่อน ครับ ถ้ามีก็ดีไป ถ้าไม่มีก็ เรายังมีตุนไว้อยู่ ครับ ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆครับ ตอนนี้เวลาก็บ่ายสาม นิดๆแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับ เหมือนฝนจะตก นะ ครับ จริงๆตรงนี้เราสามารถที่จะปล่อยน้ำเสียปล่อยอะไรได้นะครับเนี่ย อ่า เพราะว่าก็คงจะมีหลายคนมาปล่อย <laughs> เพราะได้กลิ่น ได้กลิ่นค่อนข้าง รุนแรงอยู่นะตรงนี้ตรงนี้เป็นท่อส้วมเนี่ยเราสามารถปล่อยเข้าตรงส้วมเขาได้นะครับ อืมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราปล่อยไปแล้ว ก็ไม่มีอะไร ครับ กลิ่นนี่คือชัดเจนมาก <laughs> ตรงนี้ ก็มี รถเข็นพ่วงข้างครับขายของขายลูกชิ้นขาย น้ำอัดลมครับก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนถึงจุดที่เรา ตั้งแคมป์ก็แล้วกันครับคืนนี้ ครับขอสวัสดีคุณผู้ชมในช่วงเย็น ของวันจันทร์ที่ ที่เก้าครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้เรามาจอดพักแรมกันที่บริเวณหมวดทางหลวงประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ริมถนนหมายเลขสองสี่ครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับมีห้องน้ำห้องท่า สะดวกเลยครับก๊อกน้ำมีหลายจุดด้วยครับแล้วก็มีอยู่ที่ท้ายรถเลยครับจุดหนึ่ง ครับ เอาเลย <laughs> ดึงสายยางออกมาก่อน มันจะอยู่นั่นแหละ
โอ้โหปักนี่ของผมนี่หว่าเนี่ย
บางนี้แหละแต่แต่ว่าไอ้ม้วนมันอาจจะอยู่ข้างใน
ไหน
ไอ้พวกกระมังมันบังอยู่ <laughs>
ไม่มีไฟเลยอะ
ถ้าแม่งหนักชิบหาย
เฮ้ย
เออ ระวังหัวโขก
เอาไว้ข้างในเลยไม่ใช้อ่ะ เอาไว้ข้างในเลย
อยากหาที่ไว้ใหม่ด้วยซ้ำเนี่ย ครับมีน้ำมีที่เดนน้ำทิ้งครับเราเดนลงอ่าลงท่อเลย ครับมีน้ำแล้วก็ไฟอาจจะต้องลากไกลหน่อย ครับ ก็ อันนี้คือเราขออนุญาตแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาเส้นเล็กพอ เส้นใหญ่ไม่เอาละ เอาเส้นแบบนี้พอแล้ว
อ่า คืนนี้เรา พักกันที่นี่นะครับพรุ่งนี้เราเดินทางต่อมุ่งหน้าทางเขาใหญ่ครับ พรุ่งนี้เราคงเดินทางอีกหนึ่งวันนะครับเรา ตั้งเป้าอยู่ที่การ พักรถอยู่ที่เขาใหญ่ครับ โอเคก่อนหน้านี้เราก็เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยครับ เติมน้ำมันทั้ง ทั้งเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์แล้วก็ถัง
ใจเกินไป
เครื่องปั่นไฟ ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาสายไฟ
โอเค
เอาไปเลยก่อน
ตอนนี้มาช่วยแล้วนะครับโนนน ครับ อ่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนนี้ช่วยท่านอาจารย์ จัดการเรื่องสายไฟก่อน ตอนนี้ ทีมงานของเราก็ กำลังจัดเตรียมนะครับ ความพร้อมของรถครับ ท่านอาจารย์ก็ หาไฟจนได้แล้วนะครับวันนี้
สวัสดีครับ โอเค
ได้ไฟก็นอนหลับแล้วครับวันนี้
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
ไปมาแน่นอน
เสียบไปยังเนี่ย
ยัง เสียบต่อ
ไป ตามไปดูนะครับ
ไฟชาร์จนะครับ
มาแล้ว มาแล้วใช่ไหม โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับท่านอาจารย์ผมก็ได้ ไปแล้ว ช่างเป็นพื้นที่ที่เหมาะเสียเหลือเกิน ครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์ยักษ์นะครับ
สวัสดีครับผม
ที่ หาพื้นที่เหมาะๆอย่างนี้ให้นะ
ครับก็ มันทำไงก็แล้วแต่คือให้ทีม caravan ของเรามีความสุขมีความปลอดภัย
ถูกต้องครับ
ถึงแม้ผมจะโดนพี่มิกว่าก็แล้วกันวันนี้หลง
<laughs> หลง
หลง ไม่ใช่หลงหรอกผมเติมน้ำมัน
รถ
แล้วพวกท่านทำไมแซงผมมาก่อนอ่ะ
รถนำขบวนหลง
รถนำขบวนผม
รถนำขบวนหลง
กลับไปอยู่
เพิ่งเคยเห็น
ท้ายขบวนเฉยครับ แล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่เติมน้ำมันเสร็จเอ๊ะทำไมคุยกัน
แล้ว แล้วมันไม่ใช่สิบกว่าโลนะ
มันคุยกันนะ
ไกลเลยนะ
เออ มันคุยกันไหมไม่ เราจอดรอ เฮ้ยทำไมคุยกันเนาะมันเสียงหายไปวะ สักพัก เอ้า เสียงหายไปเนี่ยตั้งสิบกิโลเลยนะ
เออ
เออ
เออสักพัก
เฮ้ยแต่พวกเราได้ยินเว้ย พวกเราได้ยิน
เราได้ยินทางโทรจิต
เออ
เออ โอเค thank you
อืม
thank you นะครับ
อ่า
ขออนุญาตครับผู้สุดครับ
ก็อย่างว่านะครับของเรานี่ น้ำท่าอยู่ใกล้นิดเดียวเลย
นี่ไงวันหนึ่งฟรีวันหนึ่ง
ใกล้ๆ
เดี๋ยวโอน
ครับ แล้วก็เราทำพื้นที่เว้าตรงนี้ไว้ ครับ เพื่อตั้งโต๊ะอาหาร เพราะว่าถ้าไปตั้งข้างหน้านั้นก็ไม่สะดวกครับ เพราะเดี๋ยวรถเข้าออกเข้าออก อะไรประมาณนี้ อ่า อ่า ก็ พ่อครัววันนี้บอกว่ามีข่าวดีครับ อาหารอร่อยแน่นอนวันนี้ อ่า แล้วก็นอกจากน้ำแล้วเรายังมีท่อ อ่า ท่อที่เราจะ ทิ้งของเสียนะครับ ทิ้งตรงนี้ครับ พอดี อ่า น้าเมื่อน้าที่แกอยู่ตรงเนี้ยครับ แกบอกว่าทิ้งตรงนี้ได้นะครับ ก็เดนของเสียออกตรงนี้ นะครับ ของท่านอาจารย์ก็ใช้ไฟ ลากไฟมา อันนี้ก็ขอเขาแล้วนะครับ ขออนุญาตเขาแล้ว ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ตรงนั้นก็มีห้องน้ำนะ เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวจะไปอาบน้ำตรงนั้นอยู่ ครับ มีห้องน้ำห้องท่า ก็ถือว่าเป็น จุดจอดที่ดูโอเคเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนรวมสาธารณะก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ครับ เดี๋ยวมื้ออาหารค่ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เชฟบัว ทำอะไรให้พวกเรากินนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บข้าวของก่อนมันกระจัดกระจายแล้วตอนนี้ ครับมื้อค่ำวันนี้นะครับ จากเชฟของเรา
อ๋อวันนี้ทำกับข้าวเยอะมากเลยเนี่ย
อ่า มี ตั้งแต่ข้าวเปล่าครับ แกก็หุงได้อร่อย
ดูดิ
ส้มตำ
ก็อร่อย
กินกับวาซาบิ
ก็อร่อย
เออ
แหนมกินกับวาซาบิ
แหนม
กินกับวาซาบิ
แล้วก็สเต็กหมู ต้ม ลาบ ปลาแซลมอน ครับ นี่ มาครบทุกเมนูครับ นี่ นี่ปีศาจหมูรีวิว
นั่น ไอช่องดำนะปีศาจหมูเนี่ย
จริงๆทำช่องรีวิวของกินก็ได้หลาย อี พี
เออ
คนดูเยอะนะ